นี่นะครับคาบิวสติน MS 180 ก่อนประกอบ นะต้องเช็คสียางนะครับ หลังจากที่เราล้างอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะเราเช็ค อย่างที่หนึ่งก็ผ้าปั๊มนะครับ เนี่ยผ้าปั๊มนี่ว่ามันแข็งไหมเนาะอันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ผ้าปั๊ม นี่โอเคครับ อย่างที่สอง อันนี้แผ่นวาล์วปั๊ม เนี่ยเราต้องดูไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีเหลืองนะครับ เราดูแผ่นเนี่ยแผ่นตัวนี้มันต้องตรงนะครับ แผ่นวาล์วปั๊มเนี่ยนะ อันนี้ก็โอเคละ ตรงเนี่ยอย่างที่สองแล้วนะครับอย่างที่สาม เราลองน้ำมันใส่ดูนะครับ เนี่ยครับต้องมันจะต้องไม่ตันเนาะเนี่ย ใส่ในหายเนี่ยนี่ก็คือว่าอันนี้โอเคนะครับ อันนี้คือน้ำมันผ่านดีและอย่างที่สี่อันนี้สำคัญมากนะครับ เราจะเช็คว่าเข็มนี่อยู่ดีหรือไม่เนาะ เข็มเนี่ย เวลาทำงานนะครับเวลาทำงานเวลามีแรงดูดเนาะมันก็กดตัวนี้ ผ้าปั๊มมันมีแรงดูดก็กดนี่กดนี่ก็กระเดื่องไปยกเข็มน้ำมันนะครับ ยกเข็มน้ำมันก็ทำให้น้ำมันขึ้นเนาะ ทุกครั้งที่ลูกสูบเลื่อนขึ้นอ่ะก็มีแรงดูดนะมันก็จะดูดทุกครั้ง ลูกสูบเลื่อนขึ้นก็ดูดทุกครั้งมันก็เข็มนี่ก็จะเปิดทุกครั้งนะ ถ้าเข็มนี้ปิดไม่ดี น้ำมันก็ท่วมนะครับมันจะไม่ติดเลยครับเข็มนี้ปิดไม่ดีนะ ถ้าน้ำมันลงดีแล้วเราเช็คอย่างนี้ก็ได้ครับเอาน้ำมันใส่ นี่เต็มอันนี้น้ำมันเต็มนะครับเราลองยกเข็มดู เนี่ยเรากดกระเดื่องนี่นะครับกดกระเดื่องมันก็ยกเข็มเนาะยกเข็มน้ำมันก็ต้องไหลออกเนี่ยแค่นี้คือโอเคละ นี่ถ้าเราไม่กดเนี่ยน้ำมันอยู่เต็มอยู่ เห็นไหมครับ น้ำมันเต็มอยู่แต่ถ้าเรากดเมื่อไหร่ เนี่ยน้ำมันก็หมด ไหลลงหมดเลยนี่โอเคแล้วกันเนี่ย เรากดกระเดื่องเนี่ยมันก็เหมือนผ้าปั๊มโดนดูดเนาะ และเข็มนี่มันก็ต้องยกได้ประมาณ1 มิลนะครับเนี่ยประมาณ1 ถึง 2 มิล เนี่ยขนาดนี้นะยกขนาดนี้คือโอเคละ ถ้ามันยกมากก็น้ำมันก็กินมากนะครับ แค่นี้เราก็ประกอบได้ละเดี๋ยวดูนะครับ ต้องเช็คสีอย่างนี้นะครับโอเคเลย ถ้าสีอย่างนี้ผ่านก็คือผ่านละ